การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่สองเสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอังคารครับ ในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดวันอังคารนะครับ ว่าคนเกิดวันอังคารนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ ก่อนอื่นหากคุณนั้นไม่แน่ใจว่าคุณนั้นเกิดในวันใด เพราะตามหลักโหราศาสตร์ไทยกับตามหลักสากลนั้น การนับวันเกิดจะแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยนะครับ คุณสามารถที่จะพิมพ์เวลาเกิดว่าเกิดกี่โมงนะครับ และตามด้วยวันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้นะครับ ว่าคุณนั้นเป็นผู้ที่เกิดในวันใดนะครับก่อนที่จะเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากันฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากนะครับ ในครั้งนี้นะครับเราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของคนที่เกิดในวันอังคารต้องบอกว่า หนึ่ง จนถึง สิบ พฤษภาคมนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารนะครับการงานจะโดดเด่น การงานมีเกณฑ์ที่จะได้รับความช่วยเหลือ ได้รับการสนับสนุนในเรื่องงานจากบุคคลรอบข้าง หรือว่าจากบุคคลที่คุณนั้นร่วมงานด้วยนะครับ ถ้าพูดถึงในเรื่องของการติดต่อประสานงาน หรือว่าการทำสิ่งใดๆก็ตามในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ พฤษภาคมนี้ก็ต้องบอกว่าจะราบรื่นดี อะไรที่เคยติดขัดก็จะสามารถเดินหน้าต่อไปได้ หรือจะสามารถแก้ไขให้สำเร็จได้นั่นเองนะครับ ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารต้องบอกว่า หนึ่ง จนถึง สิบ พฤษภาคมนี้ จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการงาน คนเกิดวันอังคารมีเกณฑ์ที่จะพบกับความสำเร็จในเรื่องงานนะครับ อะไรที่เคยเป็นปัญหาอะไรที่เคยเป็นอุปสรรคในเรื่องงาน ก็จะสำเร็จได้ดังที่ใจคุณนั้นคาดหวังไว้ครับ ในเรื่องของการทำงานต้องบอกว่าจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญหรือว่าได้รับมอบหมายโอกาสใหม่ๆในเรื่องงานนะครับในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ พฤษภาคมนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันอังคารนั้นได้เริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆหรือว่ามีข่าวดีหรือว่ามีโอกาสที่ดีในเรื่องงานเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาครับ เพราะฉะนั้นหากใครที่ตั้งใจจะเปลี่ยนงานก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะเจองานที่ชอบเจองานที่ใช่ ส่วนใครที่กำลังมองหางานอยู่ก็ต้องบอกว่าในช่วงหนึ่งจนถึงสิบพฤษภาคมนี้มีเกณฑ์ที่จะได้งานนะครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารต้องบอกว่าหนึ่งจนถึงสิบพฤษภาคมนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารก็ว่าได้ครับเรียกได้ว่าทำอะไรก็จะดีไปหมดแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณนั้นมีเกณฑ์ที่จะมองเห็นช่องทางที่จะพาคุณไปสู่ความก้าวหน้าในสายอาชีพหรือหากใครที่ประสบปัญหาในเรื่องของการทำงานหรือว่าติดขัดในเรื่องของการเจรจาธุรกิจหรือว่าการตกลงต่อรองใดๆในช่วงหนึ่งจนถึงสิบพฤษภาคมนี้จะเป็นช่วงเวลาที่สิ่งเหล่านั้นจะคลี่คลายได้ไปในทางที่ดีนะครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารในช่วงหนึ่งจนถึงสิบพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ผ่านพ้นไปนะครับเราจะมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินครับวันหนึ่งจนถึงสิบพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารนะครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับต้องบอกว่าดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารในช่วงหนึ่งจนถึงสิบพฤษภาคมนี้การเงินไม่ค่อยดีนักนะครับการเงินไม่ค่อยจะคล่องตัวการเงินมีเกณฑ์จะติดขัดได้ต้องระวังนะครับในเรื่องของการใช้จ่ายต้องระมัดระวังให้ดีนะครับคนเกิดวันอังคารมีเกณฑ์ที่จะผิดใจกับคนในเรื่องเงินได้ง่ายๆเพราะฉะนั้นถ้าหากคิดจะให้ใครยืมเงินต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีระวังจะไม่ได้คืนนะครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารในช่วงหนึ่งจนถึงสิบพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นอกจากการเงินมีเกณฑ์จะมีปัญหาแล้วต้องระวังในเรื่องของการโดนหลอกโดนโกงในเรื่องที่มีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องนะครับเพราะฉะนั้นจะทำธุรกรรมทางการเงินใดๆก็ขอให้รอบคอบให้มากนะครับในเรื่องของเอกสารในเรื่องของสัญญานะครับก็ขอให้รอบคอบให้มากในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารนะครับแม้การเงินมีเกณฑ์จะมีปัญหาแต่ก็ต้องบอกว่าจะมีโอกาสใหม่ๆทางการเงินเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารด้วยเช่นกันนะครับคนเกิดวันอังคารมีเกณฑ์ที่จะมีรายได้ผ่านเข้ามาทางช่องทางใหม่ๆหรือว่ามีโอกาสใหม่ๆทางการเงินมาให้ได้ลองนะครับหรือว่าเป็นโอกาสที่จะเข้ามาให้คนเกิดวันอังคารนั้นได้คว้าไว้นะครับจะเป็นโอกาสในการที่จะ สร้างรายได้ผ่านช่องทางใหม่ๆให้กับตัวคุณเอง หรือจะเป็นการเงินที่เข้ามาผ่านช่องทางใหม่ๆที่คุณนั้นไม่คาดคิดหรือไม่ได้คาดหวังมาก่อนนั่นเองนะครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารครับ ถ้าถามถึงเรื่องของโชคลาภต้องบอกว่าดวงโชคลาภไม่เด่นนักนะครับ มักจะไปเด่นในเรื่องของการเงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองซะมากกว่านะครับ แต่ถามว่าเสี่ยงโชคได้ไหม ก็พอที่จะเสี่ยงโชคได้ครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารผ่านพ้นไปนะครับ เราจะมาดูกันที่ดวงชะตาความรักครับ วันหนึ่งจนถึงสิบพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารนั้นจะเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารนะครับ ในช่วงหนึ่งจนถึงสิบพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารต้องบอกว่าหนึ่งจนถึงสิบพฤษภาคมนี้ ความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันอังคารนั้น ดูจะไม่สู้ดีนักนะครับไพ่ห้าดาบจะเตือนให้ระวังในเรื่องของความขัดแย้ง การมีปัญหาการทะเลาะเบาะแว้ง หรือว่าเกิดความขัดแย้งในความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนรักนะครับ ต้องระวังให้ดีนะครับ ในช่วงหนึ่งจนถึงสิบพฤษภาคมนี้มักจะมีสถานการณ์บางอย่าง หรือเรียกได้ว่ามีเรื่องบางเรื่องที่เข้ามาแล้วทำให้คุณและคนรักนั้นต้องลงมานั่งทะเลาะเบาะแว้งกันก็เป็นได้ ต้องระวังให้ดีครับ ในช่วงหนึ่งจนถึงสิบพฤษภาคมนี้ต้องระวังการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ของอีกฝ่าย หรือเป็นลักษณะของคบกันแล้วนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยนะครับสำหรับคนที่กำลังจะคบหากำลังจะดูใจกันอยู่ ก็ต้องระวังตรงจุดนี้นะครับในดวงชะตาความรักความสัมพันธ์ของคนโสดต้องบอกว่าคนโสดเองก็จะคบหาดูใจกับใคร ก็ต้องระวังให้ดี ระวังเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วย หรือระวังเจอคนเจ้าชู้ไม่จริงใจนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คนโสดที่เกิดในวันอังคารเองก็คงจะต้องรอบคอบให้มากนะครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารผ่านพ้นไปก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานนะครับสำหรับวันนี้คนเกิดวันอังคารท่านใดที่อยากจะเปิดดวงชะตาส่วนตัวแบบเจาะลึกในดวงของตัวคุณเองกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับ บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันอังคารทุกคนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ